ติดตามรับฟังข่าวสารเมืองเบตง และความเคลื่อนไหวในประเด็นต่างๆ ในรายการห้องข่าว 93 ทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ เวลา 20:30 น. ถึง 21 น. และรีรันเวลา 9:10 น. ถึง 9:30 น. ทางสวทเบตง FM 93 MHz เพจ สวทเบตง News และวิทยุออนไลน์ radiobetong.prd.go.th โดยทีมข่าว สวทเบตง
กรมธนารักษ์เตรียมเปิดจำหน่ายและจ่ายแลกเหรียญกษาปณ์ที่ระลึก และเหรียญที่ระลึก เนื่องในโอกาสพระราชพิธีสามมงคลพระชนมายุเท่า พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช 14 มกราคม 2568 เริ่มจำหน่าย 26 พฤษภาคมนี้ค่ะนายลวรณแสงสนิทปลัดกระทรวงการคลังได้กล่าวค่ะว่ากรมธนารักษ์เตรียมเปิดจำหน่ายและจ่ายแลกเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกและเหรียญที่ระลึกเฉลิมพระเกียรติและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณรวมถึงร่วมเฉลิมฉลองในวโรกาสมหามงคลที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเจริญพระชนมายุเท่าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชซึ่งตรงกับวันที่ 14 มกราคม 2568 ค่ะโดยกรมธนารักษ์ได้ออกเหรียญกษาปณ์ทองคำเงินและโลหะสีขาวทั้งแบบขัดเงาและไม่ขัดเงาเริ่มต้น 20 บาทจนถึง 70,000 บาทและเหรียญที่ระลึกทองดำรมดำพ่นทรายพิเศษขนาด 70 มิลลิเมตรและ 30 มิลลิเมตรราคา 3,000 บาทและ 200 บาทโดยลวดลายด้านหน้าเหรียญกษาปณ์และเหรียญที่ระลึกมีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชและพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและด้านหลังเหรียญกษาปณ์มีรูปปทุมอุณาโลมและเหรียญรัตนาภรณ์รัชกาลที่ 10 พร้อมข้อความ 14 มกราคม 2568 ประเทศไทยและพระราชพิธีสามมงคลพระชนมายุเท่าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชส่วนด้านหลังเหรียญที่ระลึกค่ะโดยจะเริ่มเปิดให้จำหน่ายค่ะตั้งแต่ 26 พฤษภาคม 2568 เป็นต้นไป รายได้หลังหักค่าใช้จ่ายจะนำไปทุนเกล้าทุนกระหม่อมถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสำหรับประชาชนที่สนใจค่ะดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ผ่านเว็บไซต์ www.treasury.go.th หรือสอบถามได้ที่ call center กรมธนารักษ์ 02 059 4999 ค่ะ
ติดตามรับฟังรายการห้องข่าว 93 ได้ใหม่ ในวันและเวลาเดียวกันนี้ ทางสวทเบตง FM 93 MHz เพจ สวทเบตง News และวิทยุออนไลน์ radiobetong.prd.go.th